ทุกคนผมก็ใส่เสื้อดอนผีบินเนาะ นี่ผีบินดอนผีบิน ฮะ คน ดูนี่สิ มีคนแอบ ทำคลิปในเครื่องแท็บเล็ตใหม่เพิ่งซื้อมา ดูสิ กำลังตั้งชื่อมั่วๆบังกา
เอ้ยกล้องอยู่นี่
บังกา อีหัวไฟทองของเราก็มาแล้วนะ หัวไฟทอง ตัวดำด้วย
พี่แข่งกระดับ
ไม่ได้ดำ ดำที่ไหน แล้วขาวกว่าเธอเยอะ
ก็ดูในกล้องดิ ฉันว่าจะเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้
เนี่ย ดู เห็นไหม ขาวกว่าเยอะเลย
ไม่รู้เป็นไง ใจพะวักพะวงโอ๊ย ว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิก ลงโทษลงโทง
เราจะ
ใจมันไปหา
ดูสิ
ว่าจะเลิกแต่แรก
จะเลิกแต่
แต่มันก็เลิกไม่ได้
จะเลิกไม่ได้
ไม่รู้เป็นไง ใจมันพะวักพะวง
เพลงก็เข้าเลย แหงเสียนี่เขาเบื่อเมื่อหนาว ไอ้สิอยากให้ยังมึงไปออกเนี่ย ซอยเป็นซอยได้
โคตรเห็นไหม เห็นหรือเปล่า
โอ้ยเป็นบ้าเลยแม่เนาะไปเอาไว้สู่ฟองสิ เนี่ย บอกว่าคอยนี่ เจ๊นี่ ไม่แต่งว่า แล้วกูจะตาหัวมันทิ้ง บอกรู้ดิ นี่มีแต่หัว ก็เอามันนี้นะไอ้บอก เป็น
น้ำมันเลยตีลังกานะคุณ
เดี๋ยวน้ำไผ่
สวัสดีค่ะทุกคน
เขากำลังโหลดอะไรไม่รู้
ฝากกดติดตามช่องใหม่เราด้วย ช่องใหม่นะ ไม่ใช่ช่องเก่าในเครื่องนี้
เอา
ช่องใหม่
นี่นะครับ อันนี้คือเครื่องใหม่นะครับ
ไหนยังไม่เห็นเลย
ส่วนเครื่องเก่าคืออันนี้ครับ อีหัวไฟทองไม่ต้องไปดูหรอกครับ มันไม่มีคลิปหรอก
นี่
ไม่เชื่อ
เกม
ไม่เคยเอามาลงใช่ไหมทุกคน ถ้าไม่เชื่อไปพิมพ์ดูเลย
โอ๊ยทำไมทุกคนต้องพูดกันเยอะด้วยเนี่ย
โหลดอะไร
ไปต้องโหลดเกม Roblox แล้วแหละ เพราะเราชอบเล่นน่ะเนาะ โอ๊ยอย่าถ่าย ไม่งั้นถ้าหนูถ่ายคลิปหนูจะถ่ายพี่นะ
ถ่ายเลยพี่ไม่สน พี่จะได้ดัง
โอ๊ย ถ่ายว่านี่ เป็นอะไรอ่ะ ว่าเจอแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ ไม่รู้เป็นไง
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไม
ไปทำไม เพลงอะไรอ่ะ เพลงเด็กชะมัดเลย เอ้ยกอไก่
อยากไปอยากไปอยากไปกินไก่
เพลงเนี้ยต้อง
KFC
ว่าไปไหนแล้วอ่ะ
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมไป อยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไม ไปกินไก่ KFC
ไม่ใช่ไก่ KFC ไม่ใช่มันอะไร
ต่อไปกินไก่ KFC
ก็ไปดูดูก่อน
เฮ้ย กินไก่
KFC
อะไรเนี่ยชุกาโปะ มากินดีกว่า
บ้าเลย
อยากกินไก่ KFC ไปโลตัสไปทำไมทำไม บิ๊กซีไปทำไมไปทำไมอยากไปอยากไปอยากไปกินไก่ครับเราก็ได้กินแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
อร่อย
วันนี้เราจะพาดูคนถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์ไม่ใช่แท็บ
แต่ปกติเขาก็ถ่ายคลิปด้วยใช้โทรศัพท์นะครับ
เออใช่ ใช่เหมือนกัน ใช่
ไม่ใช่แท็บเล็ตนะครับ
นี่ เราจะพามากินอะไรเหรอ
งูไม่ให้แบ่ง มันแย่งไก่เราไปแล้วอ่ะ
แต่เราไม่กินไก่อะเราจะเอาอันเนี้ย เธอฉันจะใช้ปากกาเอา ปิ้งโอเค ทุกคน อันนี้จะมา
ทำไมมันไม่มีที่ใส่ปากกา
กิน โอ๊ยเธอก็
เธอจะไปยุ่งอะไรของเพื่อนนักหนาถามเฉย
ขนาดโทรศัพท์ตัวเองอะยังไม่ให้เพื่อนจับเลยแตะนิดนึงก็จะตีมือแล้ว แตะไม่ได้เลยโทรศัพท์
เธอก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์คนอื่น
ใช่ห้ามเลยขนาดโทรศัพท์เลยยังไม่ให้จับเลยเนาะ
ใช่
แตะแค่นิดเดียวนิดแบบนิดเท่านิ้ว
นิดเดียวเท่านี้
ก็ยังแบบ อะไรก็ยังตีมือแบบห้ามจับ
ใช่
จะยังไม่จับโทรศัพท์คนอื่นนะ
จับไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันหรอกเนาะ นี่เป็นไฟรายเพราะใครอยากกินอร่อยอร่อยต้องเอามา
เฮ้ยของฉันฉันเป็นคนซื้อพี่ฉันซื้อให้ไม่ใช่พี่แก บอย
เออ
KFC จริงๆนะ
แท้จริงๆอยากคนไม่เชื่อใช่ไหมพี่แคน มันมีสองช่อง มีช่องในโทรศัพท์กับช่องในแท็บเล็ตฝากมากด ติดตามช่องที่มีแท็บเล็ตนี่ KFC จริงๆแต่ยกให้ยูอาพี่แคนแต่เขาไม่เชื่อไงว่า KFC จริงๆ
จริงๆนะมีฝาด้วยนะทุกคน
เราอยู่กับพี่แคนจริงๆนะทุกคน
นี่ ฝา
เขากินไข่เขากินข้าวกับไก่อะเนาะ
เนาะ เราไม่กินหรอกพวกข้าวกระจอก
ป้าหนูกินข้าวกับไก่แล้ว โอเค เสียงอะไรอ่ะ
เต้นโยโยคิ้วเต้นคิ้วเต้นพลอย
คิ้วไม่ฟังเต้นทุกคน
<laughs>
ทุกคนกดติดตามช่องหนูหน่อยนะ
ไม่ต้องกดหรอก
ต้องกด
ช่องกระจอก ไม่พูดติดตามแค่5 คนเอง
ช่องนี้มีผู้ติดตาม0
กระจอก
คน
มีผู้ติดตามจุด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 0 0 0
0 0
0คน
ช่องพี่แพรมีผู้ติดตามกี่คนฮะ
คนเดียว
ใช่
ใช่ ไม่ต้องมาเถียงพี่เป็นคนเช็ค
ถ้าทุกคนอยากกินอร่อยเอามากินด้วยกันเลยนะถ้าใครมีนะเอามาม่ามากินก็ได้
ทางดี ไม่เป็นไรไก่อะไรก็เหมือนกันแหละทุกคนไม่เห็นแตกต่างเลยใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะพี่แคนมาเป็นท่านจับของกินได้ไหม เราพี่จะเลิกไปเที่ยว เอาพี่แคนไปแล้ว
แปลงร่างจาก ฟ้าให้กลายเป็นถัง อย่างเร็วทุกคนแปลงร่าง
โอ้
แปลงร่าง
ทุกคนไม่เคยทำกับข้าวเจ้านะ
จู
ทุกคนเราไม่กินแล้วอ่ะ
ปู
ไปหาน้ำกินก่อน
ฮ่าฮ่า ชิปปี้ชาป้ารู้ไหมนะไม่รู้
คนใช้ของเราก็คือพี่แพนเพราะว่าเราเปิดน้ำเองไม่ได้ทุกคน แป๊บนึง
พี่ไม่เชื่อว่าบอยเปิดเองไม่ได้
ก็เปิดเองไม่ได้อะเนาะ
มีคนกินแล้วด้วย
อ่ะพ่อหนูนั่นเอง
<laughs> กินด้วย
ของตัวเองก็มี
ได้ เจอจริง
เปิดได้ทั้งทีทุกคน
ทุกคน ผมจะไปแบนคลิปพลอย
ยาย
ข้อหามให้กินน้ำด้วยจะไปแบน
อ่ะ อ้าวทุกคนเหลือแต่ฝา
ได้กินแค่วุ้นอันเดียวเอง
ก็พี่กินนิดเดียวเองอะน้ำก็อยู่ที่มือพี่
ทำไมมันเคี้ยวนาวแปลกๆด้วยเฮ้ยทำไมมันเคี้ยวนานแปลกๆวะ
กินต่อ
มันเอา ทุ่งมาทำหรือเปล่า
อร่อยมากมาก
หรือว่ามันจะเอาขี้มาทำทุกคน ที่กินข้าวห้ามดูนะ
ระวังด้วยนะคำพูดอ่ะมันจะอ้วกเลยพี่แล้ว โอ้คนเขาพูดเรื่องที่ตอนเรากำลังกินใกล้วัว
หรือว่ามีคนมีหมาขี้ใส่เร็วอะ
ฮะหมาขี้ใส่เนี่ย
ไก่ KFC
อ้ายโอ้อร่อย
หรือมีนกมาขี้ใส่ เราก็เลยมองไม่เห็น <laughs> ไม่กล้ากินเลย <laughs> ไปดีกว่า ไม่มีอะไร มาม่าห่อหมกไข่
ก็ตากระตุกทางครัวไงว่าเลยนะว่ามันต้องเจ็บอีกสักอย่าง ตอดจี้ นี่มันหน่อยๆมันก็มาตอดมันแน่ ปล่อยมันอยู่ซื่อๆ
ช็อกโกแลต เอาไปกินกัน ดู
ที่บอกไปเต้นอยู่ห่างคนแต่เห็นอยู่ว่าตอนนั้นแดนไปแต่ก็กระทำ กูกระเด็นตูดเกิน ตายว่าท่านเอากูกระเด็นไปมันติลงมาอยู่นะมันลงมันซื่อๆกูกระทำเวอร์
ยิง ยิง ฉีกเป้าค่ะ ฉีกเป้าค่ะเรียบร้อย
อันนี้แหละ น่ะ
พี่ปานบอกว่าเขย่าเยอะๆแล้วมันจะใสเนี่ย
เห็นมันใสไหมล่ะ
เห็นมัน
มันใสขึ้น
เป็นฟองอ่ะ
มันใสขึ้นจริงๆ พี่เคยเขย่าน้ำลิ้นจี่จนมันใสเป็นน้ำเปล่า
อ๋อจริงเหรอ
เอามาเขย่าให้ดูเขย่าเบาๆ
เขย่าอยู่ตอนนี้
เขย่านั่นแหละ ให้ครบ 1,000 ครั้ง
โอ้ย1,000ขยับเขย่ามาถึง20ครั้งแล้วเนี่ย21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37โอเคพักก่อน
ทำไมมันหักอ่ะ แถมงอด้วย มันจะไม่หยุดสีขาวนะ
ไปอาจจะก็ 4 4 6 4 1 4 2 4 3 4 4 5 6 7 4 8 9
ตรงนั้นนะ ตรงนั้นน่ะ
50 51 52 53 54 55 56 57 58 59
แล้วนี่ก็คือสภาพ iPad ของเขา
คนทุกคนเขาบอกว่าได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
แต่พี่ยังไม่พูดเลยเนาะ
เราไม่พูดเลยเหรอ คนถึง1,000หรือยังอ่ะนับให้หน่อยดิไม่มีแรง ลองชิมก่อนใส่หรือเปล่า ไม่อร่อยอ่ะทุกคน ไม่ทำแล้ว
อร่อยไหม
เอาไปดูป่ะ
ชอบกินกับไก่
อ๋อ
ก็ที่บอกแล้วแหละ คนบ้านเราเป็นคนลาว ก็เลยพูดภาษาลาว แต่
ฉันไม่ใช่คนลาว ฉันคือเลือดผสม พ่อไทยแม่ลาว
ก็เลือดผสม ฉันเลือดไม่ผสมหรอก
ฉันคือเลือดผสม พ่อเป็นคนไทย แม่เป็นคนลาว
แล้วลูกกลายออกมาเป็นคนอะไร
คนไม่รู้
ทุกคนเราเป็นคนลาว แต่เราเกิดอยู่ที่ไทยหรือที่ลาวไม่รู้
ทุกคน เราเป็นคนผสม ครึ่งลาวครึ่งไทย เราจะมาพูดภาษาลาวให้ทุกคนดู เช่น มะละกอเรียกว่า หมักฮุ่ง
ทุกคน พี่แคนพูดตอนที่ไปอยู่ที่ประเทศเราพูดไทยคำ พูดไทย
แต่พูดลาวเยอะกว่า
ไทยคำลาวคำแต่พูดลาวอะเยอะกว่าใช่ปะ
อืม
แต่อันเนี้ย อิ่มแล้ว
อีมันพอมึงบ่
ทุกคนเราอ่ะนึกว่าเราจะเขียนปากกา นี่ปากกานี้ใช่ปะทุกคนนี่ไง แต่ว่ามันเขียนไม่ได้มันเอาไว้เขียนสมุดเขาบอก
อร่อย
เกือบเอามาเขียนแท็บเล็ตแล้ว แต่ อันที่เขียนแท็บเล็ตมันอยู่ด้านนี้ นี่ทุกคน อันที่เขียนแท็บเล็ตนี่ เดี๋ยวเราจะซูมเข้ามาใกล้ๆ ปิง ปิง ซูมเข้าใกล้ๆแล้วซูม โอ้ ปิงปิงปิง อ่ะ เราใช้มือทุกคนทุกปากกามันใช้ไม่ได้อะทุกคน ไม่ใช้ในโทรศัพท์ได้ปะ อ่ะใช้ไม่ได้